อัปเดตในส่วนของตัวอุปกรณ์กันบ้างนะครับ เรียกง่ายๆว่าเป็นเซอร์ไพรส์ก็ได้ เพราะผมเนี่ยปกติจะลงในส่วนนี้ทุกวันอยู่แล้ว แต่มันมีอะไรเพิ่มเติมใช่ไหม เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับ ซึ่งปกติอย่างที่บอกว่าลงทุกวัน แต่เฮ้ย อันนี้มันแปลกๆว่ะ ผมไม่เคยเจอ แล้วอ้าว อย่าบอกนะว่าเข้าแล้ว เข้าแล้วคืออะไร เผื่อหลายๆคนอาจจะไม่ทราบนะครับ ซึ่งเป็นเซตที่ดีแบบดีจัดๆเลยอะแต่ไม่คิดว่ามันจะมา โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยว่าเซตพวกนี้มันดียังไงและเหมาะกับตัวละครอะไร โดยเราจะไล่จากสามอันนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าในส่วนของอันนี้อยู่เหมือนเดิม อันนี้อยู่เหมือนเดิมนะ เราไม่ได้แตะต้องนะครับ แน่นอนว่าผมก็ยังลงอยู่ทุกวันเนาะ แต่ว่าทีนี้อยากเอาให้ดูเลยก็คือว่า อันเนี้ยไอเซตที่อยากจะให้ดูนะ คือเซตอันนี้เว้ย เพื่อนๆลองดูนะ เพิ่มความเร็ว สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อใช้ท่าพิเศษ เช่น ตัวชาลอตเขียว เราใช้เปิดมาใช้ท่า ulti ทุกคนอยู่แล้วใช่ปะหรือตัวละครริวเปิดมาใช้ท่า ulti ปึ้งเผื่อคนติด stun อะไรก็ตามครับ ขอให้เป็นท่าพิเศษอะ ตัวละครนั้นถ้าใส่อันเนี้ยจะเหมาะมากครับ เพราะใส่เมื่อไหร่จะเพิ่มความเร็วโดยทันทีนะครับ โดยทันที สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่ชิ้นคือ ห้าสิบห้า ครับ โคตรดีครับ ถ้าใส่อันเนี้ยมันได้สองเซตเนาะ โดยตามปกติเราจะเอาเซต speed ไปสองอันใช่ป่ะ แต่ตอนเนี้ยถ้ามีอันเนี้ยแปลว่าเปลี่ยนโดยปริยายครับ เปลี่ยนแบบไม่มีอะไรต้องพูดเลยนะ แล้วมันเป็นหน้าตายังไงอ่ะ ปกติเราจะเล่นอย่างเงี้ยกันแบบเป็นเซตอยู่แล้วใช่ป่ะ แต่ว่าทีเนี้ยเราจะเปลี่ยนเอาเซตอันเนี้ยออก อันเนี้ยเอาออกไปเลย เราจะไม่ใช้อีกแล้ว แล้วเราจะใช้ดาวอ่ะแค่สองอันก็ได้ โอเคป่ะ เหตุผลที่ทำไมต้องใช้ดาว เพราะดาวอ่ะมันจะให้เพิ่มความเร็ว ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่วงเล็บว่ามันแค่สอง turn แรกเท่านั้น หลังจากเปิดเกมอะครับ ให้แค่สอง turn เว้ย ดังนั้นอันเนี้ยมันจะได้ใช้จริงๆอ่ะใช้งานแค่สอง turn แรก แต่ถ้าคุณใส่เซตเมื่อกี้ มันจะได้ต่อเนื่องตราบใดก็ตามที่คุณใช้ท่า ulti ได้ นั่นเองนะครับ ดังนั้นมันเลยใส่อันนั้นสี่ชิ้นเหมาะกว่า นั่นเองนะครับ ก็ทดแทนเซตนี้เรียกง่ายๆ ทดแทนแล้วนะครับ ทดแทนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้คืออันแรกเนาะ ในเซตที่สองนะครับ ก็คือด่านตรงกลางเนาะ ที่เราจะคุยก็คือว่าอันนี้เลยเว้ย เมื่อได้รับความเสียหาย เอ่อ ผู้สวมใส่ที่โต้กลับอยู่ โอเคป่ะ เช่นสมมุติว่าผมเล่นเป็นตี้สีฟ้าล้วน ตี้ฟ้าล้วนเนี่ยมันเป็นในส่วนของลักอยู่แล้ว ซึ่งลักเนี่ยมันให้ใน เอ่อ ส่วนของโต้กลับ พอตราบใดก็ตามที่ลักมีโต้กลับตัวมันเองอ่ะ จะเพิ่ม เอ่อ เดฟประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ ลดความเสียหาย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่ะ เดี๋ยวผมเอาให้ดูดีกว่า กลัวแบบเพื่อนๆจะไม่เห็นภาพนะ อันนี้คือเอาให้เห็นกันแบบชัดเจนเลยคือผมแบบชิบหายคือเซตนี้มันเป็นอีกเซตหนึ่งที่เราจะต้องเก็บ อยู่แล้วนะครับ ย้ำว่าอยู่แล้วนะ แล้วทีเนี้ยเราลองดูที่ เอ่อ สองดาวนะครับ ของตัวลักเห็นปะ ลดความเสียหายที่ได้รับ เจ็ดสิบ ทีเนี้ยมันมีเพิ่มเติมก็คือว่าตอบไอ้โต้ตอบโต้เหมือนกันอะสะท้อนอะเออ ไอไอโต้กลับอะถ้ามีเมื่อไหร่ไอเนี้ยเจ็ดสิบ เมื่อกี้อีกสิบห้านะ แปดสิบห้านะเว้ย เออ ตามใดที่มีอ่ะ แปดสิบห้าเลยโดย ย้ำดีๆนะคือโอ้โหชิบหายละถึกแบบโอ้โหคือโดยเบื้องต้นเนี่ยลักอ่ะผมว่าเอ่ออันนี้คือส่วนตัวผมเองนะว่าลักผมจะใส่เซตไหนอันเนี้ยเซตแรก อันเนี้ยเซตแรกแล้วทีเนี้ยผมใส่โล่ดาวก็เพิ่ม def ใช่ป่ะ อีกอันนึงอ่ะผมฟรีแล้วทีเนี้ยไอ้นี่มาพอดีก็แน่นอนไม่ต้องพูดผมใส่อันนี้อยู่แล้วอันนี้แน่นอนเลยคือแต่ว่ามันได้สำหรับเอ่อสายโต้กลับหรือตี้ฟ้า นั่นเองนะครับผมเพราะว่าในส่วนของลักอ่ะแต่ลักต้องมีการ์ดนะวงเล็บถ้าลักมีการ์ดใช้ skill สองเมื่อไหร่ปุ๊บ เพื่อนทั้งทีมจะได้โต้กลับทั้งหมดเลยดังนั้นเพื่อนทั้งทีมแม่งก็ใช่ป่ะโต้กลับก็ได้แล้วแต่ตัวลักมันเองมันก็จะถึกขึ้นโดยปริยายนะครับดังนั้นอันนี้เลยเป็นอีกเซตหนึ่งที่ดีมากๆบอกเลยว่าโคตรดีนะครับและยังไม่จบเพียงเท่านั้นนะแต่ว่ายังมีในส่วนของเอ่อตัวละครวิลเลียมด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะเปิดวันที่เจ็ดโดยเฉลี่ยเนาะ
全てはクローバー王国の繁栄のために。
อันนี้คุณลองดูกันดีๆนะหากมีพันธมิตรได้รับผลโต้กลับอยู่จะเพิ่มพลังป้องกันอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ลดความเสียหาย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้ารวมนะ แล้วเมื่อกี้ไอเซตอันแรกอ่ะคือเมื่อเลื่อนมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะจะลด damage ด้วยนะด้วยนะลดความเสียหายนะไอเนี้ยลดความเสียหายอีกแล้วไอเนี้ยเพิ่มเกราะอีกคือแบบโอ้โห บันเทิงผมบอกเลยตี้ฟ้ามึงมาแบบบันเทิงมากอันนี้ถือว่าเคลียร์นะอันที่สามนะครับที่เราอยากจะมาอัปเดตคืออะไรคือเซตนี้ครับ เซตนี้ได้อะไรทุกครั้งเมื่อใช้ skill ที่หนึ่งจะเพิ่มอัตรา critical สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นหมายความว่าสำหรับ คนที่อาจจะเอ่อของไม่ถึง หรืออาจจะแบบเอ้ย crit rate ยังไม่มากพอหรือแบบอยากอยากได้มากขึ้นอะไรแนวนั้นนะครับก็สามารถใส่ได้ซึ่งอันนี้มันอาจจะเหมาะกับบางตัวละครเท่านั้นตัวละครที่ใช้ skill หนึ่งเป็นหลักนึกภาพกันออกอยู่แล้วยามิเขียวจบแค่นั้นอันนี้เหมาะสำหรับแค่ยามิเขียวนะครับตัวอื่นไม่เหมาะเลยครับที่เจอทุกตัวปกติต้องใช้ skill ยกเว้นยามิเขียวเห็นปะนั่นแหละดังนั้นตัวนี้เลยเออแค่ของยามิเขียวเท่านั้นนะครับอาจถือว่าเรามา อัปเดตอุปกรณ์เป็นประมาณนี้ส่วนที่เหลือก็ลองไปคำนวณดูนะครับว่าจะใส่เซตไหนให้มันตรงกับตัวละครตามตี้เป็นประมาณนี้เนาะ